สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับลานนครประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เป็นการพบกันในระหว่างที่เรามีเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลนะครับเราก็ต้องช่วยเหลือพี่น้องใน เรื่องราวของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับในระดับรัฐบาลก็ช่วยเหลือกันไปแต่ในจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับหรือจังหวัดต่างๆก็มีการตั้งศูนย์เพื่อที่จะ รับบริจาคสิ่งของรับบริจาคเงินนะครับเรานิสัยคนไทยนิสัยคน Nakhonsithammarat ก็ติดต่อประสานงานไปที่ศูนย์ดำรงธรรมศาลากลางชั้นสองนะครับ เป็นห้องปีกศาลากลางหลังเก่า ก็สามารถไปติดต่อสอบถามหรือร่วมบริจาค ผ่านหมายเลขบัญชีนะครับซึ่งขึ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์ในขณะนี้ได้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ เรามาพบกับลานนคร ในช่วงที่มีการปฏิรูปประเทศไทยนะครับแน่นอนว่าในส่วนของ งานงานหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระ ของ องค์กรนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีรัฐธรรมนูญใหม่แต่ว่าองค์กรอิสระก็ยังยังคงอยู่นั่นก็คือปปช.แยกส่วนมาเป็นปปจ.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับช่วงนี้มีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งฝ่ายบริหาร ผู้นำองค์กรนะครับก็อยากจะ ฝากถาม และก็แนะนำตัวว่าท่านผู้อำนวยการที่มาใหม่จะมีความคุ้นชินจะมีอะไรบอกกล่าวกับท่านผู้ชมบ้างนะครับวันนี้จะถือโอกาสพบกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับ คุณจิรทีป โชติสกุลนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับก็เห็นหน้าเห็นตานะครับมีการโยกย้ายไปตามภารกิจ พบกับท่านผอ.จิรทีปนะครับ ท่านไม่เคยมาที่ Nakhonsithammarat ในฐานะที่ มีตำแหน่งหน้าที่ในสำนักงานปปช.เลยใช่ไหมครับ
ในตำแหน่งหน้าที่สำนักงานปปชแล้วผมไม่เคยมารับตำแหน่งครับผม
ไม่เคยมาแต่ว่าหลังจากมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง
ครับ ครับ
ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้มีการจัดตั้งปปจ.หรือปปช.ประจำจังหวัดก็มีการสร้างองค์กรเพื่อที่จะรองรับหน่วยงานแม่หรือหน่วยงานหลักที่กรุงเทพ
ครับ
ก็เลยมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนอะไรต่างๆเดิมนี่ท่านอยู่ที่ที่ไหนไม่ทราบครับที่ส่วนกลางหรือว่าในส่วนจังหวัดต่างๆครับ
เดิมทีแล้วผม บรรจุที่ส่วนกลางสำนักงานตอนนั้นเป็นสำนักงานปปปนะตาม
ปปป
ตามพรบปปปสองพัน ร้อยสิบแปด
ครับ
ต่อมาก็มีการปรับเปลี่ยนองค์กรเป็นปปช
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
ครับ
แต่ทีนี้หลังจากนั้นผมก็อยู่ส่วนกลางมาโดยตลอดนะครับตำแหน่งล่าสุดก็เป็นเจ้าเจ้าพนักงานปราบปรามการทุจริตเชี่ยวชาญ
ครับ
นะครับ ดูแล สำนักไต่สวน ภาคการเมืองก็ดูแลนักการเมืองทั้งหมดนะครับ
ครับ
จนกระทั่งมีการ จัดตั้งสำนักงานปปชประจำจังหวัด
ครับ
ขึ้นนะครับ ผมก็ได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดกระบี่ก่อน
เออที่แรกเลยก็คือที่กระบี่
นะครับผม ครับที่แรกที่แรกครับผม
ครับ
ครับ ผมอยู่กระบี่มาตั้งแต่ต้น เป็นเวลาสองปีหกเดือนนะครับจึงได้รับคำสั่งให้มา
ครับ
ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับผมเพิ่งมาเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่เองนะครับถือว่ายังใหม่สำหรับ Nakhonsithammarat อยู่แต่ผมก็เก่ามาจากกระบี่แล้วนะครับผม
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับส่วนใหญ่ก็มาจากส่วนกลาง
ครับ
การมาจากส่วนกลางก็แน่นอนว่าความเชี่ยวชาญความมีประสบการณ์ในการทำงานป้องกันปราบปรามในเยอะแยะมากมาย
ครับ
พอมาอยู่จังหวัดกระบี่ และก็ย้ายมาที่นครในช่วงของต้นเดือนเมษายนเนี่ย การทำงานก่อนนะครับกระบี่อาจจะเป็นเมืองเล็กกว่านครอาจจะเป็นเมืองที่
ครับ
ใหญ่กว่าอาจจะสองสามเท่า
ครับ ครับ
การทำงาน
ครับ
โดยหลักการในทำงานเหมือนกัน
เรียนครับครับเรียนเรียนอาจารย์อย่างนี้ว่าเออณณเวลานี้เอ่อตอนที่ผมลุกมาจากกระบี่เนี่ยตำแหน่งผู้อำนวยการที่กระบี่ก็ยังว่างอยู่นะครับ
ครับ ครับ
เอ่อตามคำสั่งและผมยังต้องรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดกระบี่อยู่
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าก็ดูดูแลทั้งกระบี่และก็ Nakhonsithammarat ตอนนี้นะครับก็อาจจะหนักหน่วงนิดนึง
ครับ
อ๋อซึ่งก็ผมก็แบ่งแบ่งเวลาเป็นอย่างนี้ว่าจันทร์อังคารพุธก็อยู่ที่จังหวัด Nakhonsithammarat พฤหัสศุกร์เสาร์พ่วงเสาร์อีกนิดนึงก็ไปทำงานที่กระบี่
ครับ
นะครับผมวันอาทิตย์ก็ขอตรวจพื้นที่หน่อยนึงนะครับผมทีนี้พูดถึงเรื่องความหนักหน่วงเรื่องงานแล้วถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยของจังหวัดกระบี่มีอยู่แค่แปดอำเภอ
ครับ
อาจารย์นะมีแปดอำเภอของ Nakhonsithammarat นี่มียี่สิบสามอำเภอ
ยี่สิบสามครับ
ครับผมก็ประมาณสามเท่าสามเท่า นะครับพูดถึงปริมาณงานแล้วที่กระบี่ค่อนข้างจะยังยังน้อยกว่า Nakhonsithammarat อยู่ครึ่งต่อครึ่งนะครับผมพูดถึงเฉพาะเรื่องร้องเรียนกล่าวหานะครับ
อืม
ที่กระบี่อยู่ที่ ห้าสิบเรื่องครับผมจำนวนห้าสิบเรื่อง
จำนวนจำนวนเรื่อง ห้าสิบ
ครับผมผม
แต่นครเป็นหลักร้อย
ผมมาดูที่นครแล้วตามรายงานของของเจ้าที่นะครับ
ครับ
ร้อยนิดๆ
ครับ
ครับผมครับ
ก็อาจจะโอนต่อมาจากตอนที่อยู่เป็นเป็นภาคเป็นส่วน
ครับครับใช่ครับใช่ฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นไปร้องที่จังหวัดกระบี่ก็โอนไปให้กระบี่
ครับ
ร้องที่นครก็โอนกลับมาให้นคร
ก็โอนมานครครับ
ก็ก็ถือว่า
ครับ
ร้อยกว่าๆกับห้าสิบก็ถือว่าครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งแต่ว่าสัดส่วนของเจ้าที่ก็ต่างกัน
ครับ
ครับผมอย่างอย่าง Nakhonsithammarat เนี่ยก็มีเจ้าที่ปราบปรามอยู่ห้าท่าน นะครับผมซึ่งก็พอจะรับมือได้
พอพอรับได้
ครับผมที่กระบี่เรื่องน้อยแต่เจ้าที่ก็ก็ก็น้อยนะครับก็
ก็สัดส่วนลดลง
ก็ลดลงครับผมฮะ
ครับ ทีนี้ในในส่วนของการทำงานปปชแน่นอนหลังจากที่เรามี ปปจก็คือปปชประจำจังหวัด
ครับ ครับ
การทำงานเพราะว่าท่านนี่อยู่ส่วนกลางการทำงานเนี่ยมันคล่องตัวในแง่ของการรับเรื่องในแง่ของการดำเนินการสืบเสาะสืบสืบหาข้อเท็จจริง
ครับ
หรือว่าการทำสำนวนเนี่ย
ครับ
มันมันมีความดีเด่นหรือว่ามีมีความคล่องตัวตรงไหนก่อนที่เราตอนนั้นเรามีเป็นภาค
ครับ
พอเป็นจังหวัดเนี่ยมันมันมันมีส่วนดีตรงไหนอย่างไรอยากจะให้ผู้ชมได้รับรู้รับทราบครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับครับครับแน่นอนครับอาจารย์ครับเพราะว่าการการแบ่งมาเป็นจังหวัดอย่างนี้นะครับโอกาสที่เราจะเข้าถึงข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายและรวดเร็ว
ครับ ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ทันท่วงทีทันทีที่รับเรื่องร้องเรียนปุ๊บก็ดำเนินตามขั้นตอนได้เลย
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ย อาจจะอาจจะช้าช้านิดนึงช้านิดนึงตรงที่ว่ากระบวนการขั้นตอนที่จะต้องออกมา
ครับ ต้องลงมาเจ้าหน้าที่ต้องต้องลงมา
สืบเสาะแสวงหา ครับทีนี้ทีนี้ในเรื่องของงบประมาณเนี่ยก็มีขีดจำกัดอยู่ว่าเออเราอาจจะต้องรวมๆกันหลายๆเรื่องหลายๆจังหวัดในเขตภาค ภาคใต้หรือว่าอย่างเงี้ย ลงมาครั้งหนึ่งอย่างนี้ซึ่งตรงนั้นอาจจะทำให้เรื่องมันเนิ่นช้าไปแต่พอมันอยู่จังหวัดปั๊บเนี่ยเห็นผลทันทีเลยครับก็คือเอ่อสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเข้าถึงข้อเท็จจริงได้อย่างทันท่วงทีเลย
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
พอมาอยู่กระบี่ท่าน คือการทำงานพออยู่ส่วนกลางปั๊บเนี่ยแน่นอนรู้เขาเรียกว่ารู้ปรัชญาการทำงานขององค์กรพอมา จากภาคมาอยู่เป็นเป็นจังหวัด
ครับ
แน่นอนว่าความเป็นอิสระที่จะขึ้นตรง
ครับ
คือคือตอนนี้ไม่มีภาคก็ขึ้นตรงไปยังป
ครับ
ปชที่ส่วนกลาง
ส่วนกลางครับ
ก็ก็ถือว่าทำงานได้ดีขึ้น
ครับครับผม
ทีนี้ลักษณะของการการติดต่อร้องเรียน ในส่วนของของการบริการเนี่ย ถ้าหากว่าคนจะมาติดต่อร้องเรียนหรือว่ามาช่วยในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของแต่ละจังหวัดเนี่ย ขั้นตอนเนี่ย ก็อยากจะให้ท่านย้ำบ่อยๆว่าขั้นตอนเวลา
ครับผม
เห็น คนประพฤติมิชอบหน่วยงานประพฤติมิชอบหรือว่าเกรงกลัวว่างบประมาณของส่วนราชการต่างๆเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ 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 ครับผม
ท่านแนะนำอย่างไรบ้างว่าให้เขาช่วยกันยังไง
ครับครับ ครับขอขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าอาจารย์ครับก็คือถ้าเกิดว่าพบเห็นนะครับพบเห็นว่ามีพฤติกรรมหรือมีพฤติการของเจ้าที่ของรัฐเนี่ย
ครับ
ทุจริตเนี่ยท่านสามารถที่จะกล่าวหาร้องเรียนโดยตรงเลยครับมายังสำนักงานปปชประจำจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับถ้าเหตุเกิดในพื้นที่จังหวัด
ครับ
Nakhonsithammarat นะครับ ข้อจำกัดก็คือว่าท่านจะต้อง มีมีชื่อและที่อยู่ของผู้กล่าวหา
อืม ครับ
นะครับผมอันนี้ตามตามกฎหมายตามระเบียบแล้วบังคับจะต้องมีชื่อและที่อยู่ชัดเจน หรือถ้าหากว่าท่านไม่ลงชื่อที่อยู่ก็เป็นบัตรสนเท่ห์ได้แต่ว่าบัตรสนเท่ห์จะมีข้อจำกัด
น้ำหนักน้อยกว่า
อีกนิดน้ำหนักจะน้อยกว่า
ครับ
นะครับผมท่านลงชื่อลงลงที่อยู่มาแล้วก็ ท่านกล่าวหามาโดยเป็นหนังสือก็ได้
ครับ
นะครับผมท่านมาพบเจ้าที่
เพื่อให้บันทึก
ที่ครับเพื่อบันทึกถ้อยคำไว้ที่สำนักงานปปช
ครับ
ประจำจังหวัดก็ได้ครับผมจะมีเจ้าที่คอยให้บริการ
ครับ
ตรงนั้นอยู่นะครับผมท่านมาได้หลายหลายทางนะครับเป็นเป็นหนังสือมา มาร้องเรียนด้วยตนเองนะครับข้อจำกัดอีกประการหนึ่งก็คือว่า ลักษณะการกล่าวหาร้องเรียนท่านจะต้องกล่าวหาเจ้าที่ของรัฐ
ครับ อืม
ต้องเป็นเจ้าที่ของรัฐเท่านั้นนะครับ ยกเว้นเอกชนยกเอกชนอาจจะมีได้กรณีที่เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติ
ครับ
ว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อืม
อันนี้ อำนาจของปปชอาจจะ เกี่ยวโยงไปถึงเอกชนได้
อย่างเช่นกรณีที่ที่เป็นข่าวในระดับประเทศ
ครับผม
กรณีบริษัทไร่ส้มเราออกชื่อได้
อ่าอันนี้ได้
ที่ที่มีส่วนของการให้ปปชดำเนินการ
ครับ ครับผมครับผม
สืบสอบสืบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินการฟ้องร้องไปตามกระบวนการ
ครับ
เป็นเอกชนแต่ว่า
เป็นเอกชนแต่อยู่ในอำนาจ
อำนาจ
ของของปปชเป็นเป็นพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาซึ่งอยู่ในอำนาจของปปชอันนี้อันนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับเอกชนอาจจะพ่วงกับข้าราชการมันก็ได้นะครับผม นอกเหนือจากการเป็นเจ้าที่ของรัฐแล้วนะครับเมื่อกี้พูดค้างอยู่ก็คือว่า จะต้องมีพฤติการทุจริต
ครับ
ทุจริต หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับ
คือพฤติการกับปฏิบัติหน้าที่เนี่ยท่านลองอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าเวลาผู้ฟัง หรือผู้ชมชมอยู่เนี่ย
ครับผม
คำว่าพฤติการหรือปฏิบัติหน้าที่เนี่ยพออธิบายแบบภาษาชาวบ้านที่เขาเข้าใจง่าย
ครับ ก็คือก็คือบุคคลที่เป็นเจ้าที่ของรัฐจะต้องมีหน้าที่ซะก่อน
ๆอืมครับ
ก็มีหน้าที่อย่างเช่นหน้าที่อนุมัติเงินงบประมาณหน้าที่ในการอนุมัติการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
พฤติการก็คือว่าท่านอาจจะไปอนุมัติโดยที่ว่าเห็นแก่พวกพ้องหรือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน
ครับ
หรือมีพฤติกรรมอาจจะเข้ากับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้จะจะเกี่ยวพันระหว่างหน้าที่กับพฤติการพฤติกรรม
พฤติการครับ
ถ้าท่านพบเห็นอย่างนี้ท่านดำเนินการได้เลยครับ
ครับ
ร้องเรียนมาเลยแต่ท่านจะต้องแจ้งรายละเอียดนิดนึงว่า รายละเอียดแล้วเขามีพฤติกรรมพฤติการอย่างไรวันเวลาสถานที่เกิดเหตุรายละเอียดชี้ช่อง
ครับ
พอที่ผมและเจ้าหน้าที่พอที่จะไปสืบเสาะแสวงหาข้อเท็จจริงต่อเนื่องได้
อย่างน้อยมีมีลายแทงเอาไว้
ครับผม ครับผมให้มีสักนิดนึงนะครับ
นะครับ ไม่ไม่ได้ไปเราไปคลำเอา
ครับผม ครับ
มันอาจจะคลำไม่ไม่เจอ
ครับ
ว่า เรื่องอะไรมีพฤติการอย่างไรและก็ เหตุของพฤติการนั้นหรือว่าผลกระทบต่อพฤติการนั้นอย่างน้อยต้องต้องมีแนวรักนิดหนึ่ง
ครับครับต้องต้องมีสักนิดหนึ่งครับเขาเรียกว่าชี้ช่องให้ผมนิดหนึ่งครับผมจะได้ไม่ต้องไปคลำมาก
ครับ เนี่ยทีนี้ต้องต้องย้ำบ่อยๆเพราะว่าเวลาร้องเรียนนี่หลายคนอยากจะรวดเร็วเห็นความผิดหลายหลายเรื่องหลายราวหลายประเด็นนี่อยากจะร้อง
ครับ
แต่ว่าพอพูดคุยกับทางสำนักงานปปชบอกว่าถ้าจะร้องให้รวดเร็วแม้ว่าจะในหน่วยงานมีหลายเรื่องห้าเรื่องสิบเรื่องก็ควรจะร้องทีละประเด็นหรือร้องทีละเรื่องท่านย้ำหน่อยครับตรงนี้
อ๋ออ๋อไม่จำเป็นหรอกครับคือท่านท่านมีหลายประเด็นท่านร้องมาเลย
ครับ
ในเรื่องหนึ่งมีหลายประเด็นท่านร้องมาเลยท่านไม่ต้องเก็บไว้สี่ประเด็นแล้วร้องมาหนึ่งประเด็นแล้วรอให้ผมทำเสร็จหนึ่งประเด็นแล้วร้องมาใหม่ไม่ต้องครับ
อืม
ท่านท่านร้องมารวดเดียวเลยครับสี่ประเด็นสี่เรื่องหรือว่าสี่ผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าห้าคนท่านร้องมาเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่คนละประเด็นหรือผู้ถูกผู้ถูกกล่าวหา คนละคนเนี่ยผมก็จะแยกเป็นเรื่อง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 ไปแล้วก็มอบหมายเจ้าที่ให้ไปดำเนินการดูแลในแต่ละเรื่องแต่ละเคสแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ผู้ถูกกล่าวหาคนเดียวกัน
อืม
มีพฤติการลักษณะที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกันก็จับรวมเป็นเรื่องเดียว
ครับ
แล้วก็ให้เจ้าที่ไปดำเนินการแสวงหาตรงนั้นนะครับท่านดำเนินการพร้อมมาเลยครับผม
ไม่ช้า
ไม่ช้าครับไม่ช้าไม่ช้า
ครับก็คือเราประชุมแล้วก็เราจะแยกประเด็น
ครับผม
ให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบแต่ละเรื่อง
ครับผมครับผมฮะ
ครับก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าหลายท่านนี่บอกว่าในหน่วยงานในองค์กรพฤติกรรมของบุคคลพฤติการของบุคคลนี้มีหลายเรื่องที่ที่ส่อนะครับส่อไปในทางทุจริตทั้งในด้านหน้าที่หรืออำนาจทางกฎหมายนะครับตรงนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของปปชพอร้องเรียนปั๊บเราก็ต้องสืบเสาะหาข้อเท็จจริงทีนี้พอสืบเสาะหาข้อเท็จจริงนี่คนใจร้อนท่านผอ.ครับ
ครับ
คนใจร้อนว่า จะชี้มูลไปจาก Nakhonsithammarat และจะฟ้องได้หรือไม่หรือจะมีมติได้หรือไม่อย่างไรขั้นตอนตรงนี้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ท่านต้องใจเย็นๆเพราะว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยเวลาร้องปั๊บขั้นตอนที่สองเป็นยังไงพอขั้นตอนที่สามที่สี่ก่อนจะไปมีมติของปปชที่ส่วนกลางครับ
ครับ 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 ครับครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับคืออย่างนี้ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า อำนาจหน้าที่ของสำนักงานปปจหรือสำนักงานปปชประจำจังหวัดเนี่ยในเรื่องของการปราบปรามเนี่ยเรามีอำนาจหน้าที่แต่เพียงแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้น
ครับ
ตามระเบียบคณะกรรมการปปชว่าด้วยการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้หมายความว่าเราแสวงหาเบื้องต้นเท่านั้นว่าเรื่องร้องเรียนแต่ละเรื่องเนี่ยมีมูลเพียงพอ
มี ครับ
ที่จะรับไว้ดำเนินการไต่สวน
อ่าสมมติสมมติว่ามีมูล
ข้อเท็จจริงหรือไม่ ครับ ถ้ามีถ้ามีมูลก็จะต้องดำเนินการตามระเบียบ
ครับ
คณะกรรมการปปชว่าด้วยการไต่สวนข้อเท็จจริงโดยที่ว่าเจ้าที่ก็จะ สรุปเรื่องเสนอผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นเสนอผู้อำนวยการเสนอท่านผู้ช่วยเลขาธิการไปยังส่วนกลางเพื่อที่จะนำเสนอ หน่วยงานหรือว่าสำนักที่เกี่ยวข้อง
ครับ
กับตัวเจ้าที่นั้นๆดำเนินการดำเนินการอย่างไรครับหนึ่งอาจจะแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนหรือสอง มอบหมายพนักงานไต่สวนให้ดำเนินการ ต่อไปนะครับผมซึ่งนั้นเป็นขั้นที่สองของการไต่สวนข้อเท็จจริงแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
อย่างเช่นกรณีเหตุเกิดที่กระบี่ก็ดีหรือที่นครก็ดีผมยกตัวอย่างเหตุเกิดที่
ครับ
Nakhonsithammarat
ครับ
มีผู้ที่จะต้องไปให้ปากคำหรืออาจจะไปให้ข้อเท็จจริงกับปปชที่ส่วนกลางแสดงว่าเราผ่านไปขั้นตอนไหนแล้วตรงนั้น
ครับ คือคือเป็นได้ทั้งสองขั้นตอนครับคือคือการให้ปากคำเนี่ยอาจจะให้ได้ในชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานก็ได้
ครับ ครับ
แล้วอีกอีกอีกขั้นตอนหนึ่งถ้าเกิดว่าเลยขั้นตอนการแสวงหาไปแล้วเนี่ยเป็นขั้นตอนของการไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะ ผู้ที่ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะเชิญบุคคลที่เราสอบไปแล้วเนี่ยมาให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมหรือยืนยันข้อมูลตามที่ให้ข้อเท็จจริงไว้ก็ได้
ครับ ครับ
ครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ท่านต้องติดตามและก็ เป็นความน่าสนใจในยุคของการเมืองไทยสู่แนวปฏิรูปนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนที่จะมาพบกับลานนครในช่วงที่สองครับ
ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน เงื่อนไขความรู้ควบคู่คุณธรรม คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หากนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงแล้ว ชีวิตเราจะมีความสุขอย่างยั่งยืน
อ่าปานับ มาทางนี้มานี่ไปไหนกันโหลนี่มานั่งแค่นี้ก่อนมากินอันนี้ โอ้ นั่งเลยนั่ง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 เศร้านั่งนั่งเศร้า นี่ข้อง กินกันนุกนุกนี่
เลยนี่ทำไม่ได้เห็นทำกับต้องกันลุยไหม
อ๋อทำกินนุกนุกมันหวานี่ปานับดวงดีเดินมาพบก้องกิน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 ปานับกินกิน กินข้าวกิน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  มาปั่นผือๆก็เราต้องอยู่ปันนี้เลยปานาเพื่ออย่างไรกินกันไหนไรกันเราก็เมื่อไรเวลาไปบ้านพวกครูอย่างไรกินกันต่างไปอะ
อะไรนั่นเลย
ถึงจะต่างศาสนาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
ครับท่านผู้ชมครับผมยังคงอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับท่านผอ.จิรทีพโชติสกุลนะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับปปชหรือปปจในยุคปฏิรูปนะครับคน Nakhonsithammarat ควรที่จะรับรู้รับทราบคนที่เกี่ยวข้องนะครับหรือประชาชนทั่วไปเพราะว่าปปชนี่เกี่ยวพันทุกหน่วยงานทุกองค์กรและก็ทุกบุคคลนะครับเราไม่ใช่ว่าแยกปปชทำงานเป็นเอกเทศส่วนหนึ่งหรือว่าคนที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับปปจหรือปปช ส่วนหนึ่งเช่นนักการเมืองที่จะต้องมาทำหน้าที่ในการยื่นเรื่อง บัญชีทรัพย์สินบ้างในการรายงานอะไรต่างๆมากมายบ้างเนี่ยไอ้นั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ที่คนที่จะต้องทำหน้าที่โดยตรงนะครับเนื่องจากเป็นตัวแทนภาคประชาชนในส่วนหนึ่งเนี่ยที่ปปจประจำจังหวัดเนี่ย ขั้นตอนวิธีการเนี่ยเราแบ่งหน้าที่กับ คณะกรรมการปปชประจำจังหวัดซึ่งซึ่งเลือกตั้งขึ้นมาสรรหาขึ้นมาประมาณจังหวัดละสามบ้างห้าบ้างเนี่ยบทบาทหน้าที่ตรงนี้หลังจาก ดำเนินงานมาสักระยะหนึ่งเนี่ยการช่วยเหลือ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในขณะนั้นในการการช่วยเหลือในในแง่ของการป้องกันเนี่ยมีมี บทบาทในการช่วยเหลืออย่างไรบ้างในในการให้ความรู้ความเข้าใจหรือในการทำให้งานของปปชกระชับขึ้นรวดเร็วขึ้นอย่างยังไงบ้างครับ
ท่านท่านคณะกรรมการปปจของจังหวัด Nakhonsithammarat มีทั้งหมดห้าท่านครับอาจารย์ครับ
ห้าท่านครับ
ผมโชคดีตรงที่ว่าห้าท่านนี้ท่านท่านมาจาก นักปกครองบ้างท่านมาจากนักการศึกษา ท่านมาจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครับผมแล้วก็เป็นนักบริหารงานท้องถิ่น
ตรวจเงินแผ่นดิน ครับ
นะผมครบครบรูปแบบเลยครับทั้งห้าท่านนะครับผมผมชื่นชมตรงนี้ ทั้งห้าท่านเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่างเลยครับผมติดตามดูท่านเดี๋ยวท่านไปโน่นไปนี่ออกรายการโทรทัศน์จัดรายการ
วิทยุ
วิทยุ
ครับ
บางทีตีสี่ตีห้าต้องตื่นขึ้นมาจัดรายการวิทยุตรงนี้นะครับซึ่งเป็นงานงานหนึ่งของงานด้านป้องกัน
ครับ
และปราบปรามการทุจริตตามแผนปฏิบัติการและการใช้งบประมาณของสำนักงานปปชและสำนักงานปปจ นะครับผมซึ่งทั้งห้าท่านรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันทั้งสองท่านที่ผมมีอยู่เนี่ยก็ร่วมมือร่วมร่วมใจกันขยันขันแข็งในการดำเนินการ ออกไปพบปะอปทบ้างออกไป ให้ความรู้ กับหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้างนะครับเป็นระยะระยะ ซึ่งถือว่าเป็นการดำเนินการตามแผน
ครับ
นะครับผมตรงนี้ตรงนี้โอเคครับช่วยช่วย
ก็มีความน่าชื่นชมแบบหนึ่งอย่างน้อยก็ประชาชนได้มีความรู้มีความเข้าใจหน่วยงานก็เข้าใจขึ้น
น่าชื่นชมครับน่าชื่นชม ครับผมครับผม ครับ ครับ
ครับในส่วนของเอ่อการจัดตั้งศูนย์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดในการสมยอมราคาเพราะว่า
ครับ
นโยบายนี้เป็นนโยบายที่ที่รัฐกำหนดเป็นพิเศษเพราะว่าในส่วน
ครับ ครับครับ
รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเราถูก องค์กรตรวจสอบองค์กรความโปร่งใสของโลกนี่
ครับ ครับ
จัดอันดับไทยนี่รู้สึกว่าอันดับไม่ค่อยน่าน่าเชื่อถือเท่าไหร่ก็กระเตื้องขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีนี้ในส่วนของปปจที่มีตั้งมีการตั้งศูนย์เกี่ยวกับการกระทำความผิดในการสมยอมราคาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มีแนวทางยังไงหรือว่าต้องการป้องปรามยังไงบ้างตรงนี้
ครับ ครับผม ครับผมผมขอบคุณท่านอาจารย์ครับความจริงเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องใหม่ว่าที่จริงแล้วทางสำนักงานปปชประจำจังหวัด Nakhonsithammarat เนี่ยก็มีก็มีหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอยู่แล้วล่ะ ซึ่งเป็นเจ้าที่ด้านปราบปรามเท่าที่ที่ที่ผมได้กราบเรียนตั้งแต่ต้นก็คือมีเจ้าที่อยู่สี่ห้าท่านเนี่ยเรารับเปิดรับเรื่องร้องเรียนจาก พี่น้องประชาชนหรือข้าราชการซึ่งซึ่งได้มาร้องเรียนกับเราเป็นประจำอยู่แล้วแต่แต่ทีนี้ที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องใหม่เรื่องพิเศษก็คือว่า
ครับ
ความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่องที่มีโทษร้ายแรงซึ่งเป็นพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาซึ่งอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปชซึ่งทางส่วนกลางได้เล็งเห็นตรงนี้นะครับ ก็เลยถ่ายทอดมายังสำนักงานปปชประจำจังหวัดให้จัดตั้งศูนย์ขึ้นมาศูนย์หนึ่งเรียกว่าศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการสมยอมการเสนอราคาเนี่ยเป็นการเฉพาะ
ครับ
นะครับซึ่งผมเองก็กำลังดำเนินการจัดตั้งตรงนี้อยู่นะครับถือโอกาสตรงนี้ประชาสัมพันธ์ก็คือว่า เราจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาโดยมีเจ้าที่เป็นคณะทำงานรองรับถ้าเกิดว่าท่าน มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับหรือพบเห็นพฤติการเกี่ยวกับการสมยอมราคาซึ่งเป็นความผิดตามพรบหัวพูดง่ายว่าตามพรบหัวตรงนี้ครับ
อ่า ครับ หัวประมูลอะไรพวกนี้อ่าครับ
หัวประมูลเนี่ยหัวประมูลจัดซื้อจัดจ้างไม่ชอบมาพากลในพวกนี้
ครับ อืม
ท่านก็มาร้องเรียนที่สำนักงานปปช ได้ มาร้องเรียนด้วยตนเองหรือทำหนังสือมาอันนี้เราจะดำเนินการเป็นการเฉพาะกิจเฉพาะเรื่อง
อืม
ง่ายๆก็คือว่าอย่างเช่นการหัวประมูลกำลังจะเกิด
ครับ
อย่างนี้ครับกำลังจะเกิดขึ้นท่านมาแจ้งเราบอกเราเอ๊ะให้ไปสังเกตการหน่อยให้ไปดูหน่อยหรือว่ามีการ เรียกรับเงินรับทองใต้โต๊ะอะไรกันอย่างนี้กำลังจะเกิดท่านมาแจ้งเลยครับผมจะมีศูนย์เฉพาะกิจตรงนี้ดำเนินการมอบหมายเจ้าที่ให้ไปดำเนินการประสานกับ
ครับ
พนักงาน สอบสวนหรือเจ้าที่ตำรวจทหารเพื่อที่จะช่วยกันตรงนั้นนะครับผม
ครับ อย่างน้อยเราก็มีชุดชุดเฉพาะกิจ
ครับผมเฉพาะกิจไปไปดำเนินการได้ทันท่วงทีครับผมครับครับ
แล้วแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้อง ตามนโยบายรัฐบาลได้
ครับผมได้ครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องประชาสัมพันธ์เพราะว่าการ สมยอมราคาหรือการหัวนี่มัน ไม่ใช่เฉพาะเรื่องราคาอย่างเดียว
ครับ
มันเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของการข่มขู่ถึงแก่ชีวิตหรือทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่
ครับผมครับผม
ค่อนข้างที่มีปัญหาเยอะ
มีปัญหาเยอะครับ
แล้วก็พอราคามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะผลประโยชน์ก็ไปตกอยู่กับใครก็ไม่รู้
ครับ
อาจจะเป็นคนกลางของ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประมูลหรือการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ ครับทางส่วนกลางมองเห็นปัญหาเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญก็เลยก็เลยถ่ายทอด
ครับ
มายังจังหวัดครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งเป็นคณะทำงานหนึ่งที่จะทำงานค่อนข้างที่จะเป็นเชิงรุกก็ว่าได้
ครับ
ครับในส่วนที่ พี่น้องที่ทำหน้าที่ในในส่วนของการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ที่ไปยื่นภงดหรือว่าเสียภาษีเพื่อที่จะประกอบการยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ครับครับ ครับ
ท่านช่วยย้ำนิดหนึ่งว่า หลังจากหมดวาระหรือว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งหรือจะยื่นกันตรงไหนอย่างไรหรือว่านครนี่มายื่นเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนตรงนี้
อ๋อ ครับ ครับ ครับผมขอบคุณท่านอาจารย์ครับก็คือก็คือเอ่อเอ่อเรียนย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าเอ่อที่ที่มีหน้าที่จะต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยซึ่งมีอยู่อยู่ห้าห้าองค์กรนะครับคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
นะครับผมซึ่งบุคคลซึ่งมีตำแหน่งหน้าที่จะต้องยื่นก็ ตั้งแต่ตัวนายกนะครับตัวนายกรองนายกท่านที่ปรึกษาท่านเลขาแล้วก็ท่านสมาชิกนะครับผมซึ่งมีหน้าที่ต้องยื่นทีนี้ อยากจะเน้นย้ำตรงนี้ก็คือว่า แต่ก่อนเนี่ย มีปัญหานิดนึงในเรื่องของแบบแสดงรายการภาษีเงินได้
ครับ
บุคคลธรรมดาเนี่ยครับซึ่งถือว่าเป็นเอกสารประกอบที่สำคัญนะครับ แต่แต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรเนี่ยทางคณะกรรมการปปจก็อาจจะอาจจะ ไม่ค่อยเน้นในเรื่องนี้มากนักแต่ว่าหลังๆเนี่ย ได้เน้นเรื่องนี้มาว่าทางผู้มีหน้าที่ต้องยื่นเนี่ย ช่วยหน่อยเถอะให้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีนะครับติดมาเป็นเอกสารซึ่งถือว่าเป็นเอกสารสำคัญตรงนั้นนะครับช่วยช่วย ให้ให้ความสำคัญตรงนี้นิดหนึ่งครับผมถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาก็หลังๆนี่ก็ดีขึ้น
ครับ ดีขึ้นนะ
นะครับผมดีขึ้น
ให้ความร่วมมือเพราะรู้แล้วว่าผลของการไม่ยื่นเนี่ย
ครับผม ครับมีมีผลมีผลให้เห็นมาแล้วครับมีผลให้เห็นมาแล้วทางจังหวัดต่างๆนะครับจังหวัดอื่น
ครับ
ศาลพิพากษาไปแล้วก็มีนะผมแต่ทั้งที่กระบี่เองทั้งที่นครก็ตอนนี้หลังๆนี่ดีขึ้นนะครับยื่นยื่นกันยื่นกันพร้อมมากขึ้นครับผม
ครับ ยื่นกันตามระเบียบ
ยื่นตามระเบียบ
และก็ยื่นกันตามข้อบังคับ
ครับผม
ถ้าไม่ไม่ยื่นเนี่ยมันผิดกฎหมายเยอะแยะ
ครับ อ๋อเน้นเน้นย้ำตรงนี้เน้นครับอาจารย์ครับก็คือว่าการยื่นจะมีสามช่วงสามช่วงจังหวะระยะเวลาก็คือหนึ่งนะครับคือเข้ารับตำแหน่ง
ครับอ่า เข้ารับตำแหน่งใหม่
ยื่นเสียภายในสามสิบวันนับแต่เข้ารับตำแหน่งครับผมสองก็คือพ้นจากตำแหน่ง
สามสิบวัน รับตำแหน่งนี้เราเริ่มตั้งแต่กกตประกาศรับรองผลหรือ
ครับผมใช่ครับ
ครับ
ถ้าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็วันที่กกตประกาศรับรองผลครับผมครับผม
รับรองผลครับ
ไกลไปนิดนึงก็คือเมื่อเช้าผมได้รับคำปรึกษาจากพอดีท่านท่านหัวหน้าศาล จังหวัดหนึ่งนะครับ บอกว่าเอ๊ะ สามสิบวันนับแต่วันไหนเพราะท่านตำแหน่งท่านต้องโปรดเกล้าอะไรเงี้ย
ครับ
โอเคตรงนั้นก็ก็ก็คือก็ต้องนับตั้งแต่วันโปรดเกล้านะครับผมสามสิบวันช่วงที่สองก็คือพ้นจากตำแหน่ง
โปรดเกล้า อืม
อันนี้ก็เหมือนกันคือสามสิบวันนับแต่วันพ้น
พ้นจากตำแหน่ง
พ้นจากตำแหน่งครับผม
ครับระยะที่สอง
ระยะที่สองครับระยะที่สามก็คือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วครบหนึ่งปี
หนึ่งปี
ครบหนึ่งปี
แสดงว่าสามรอบ
ต้องยื่นอีกต้องยื่นอีกสามรอบสามรอบ
ก่อนแล้วก็หลังพ้นแล้วก็
พ้น
นับไปอีกหนึ่งปี
นับอีกหนึ่งปีทีนี้ปัญหาที่ผมเคยเจอไม่ว่าที่กระบี่หรือที่นครก็เหมือนกันถ้าที่ประสบพบเห็นมานี่ก็คือ ช่วงแรกจะยื่น เข้ามาเนี่ยกระตือรือร้นกระตือรือร้นอาจารย์นะกระตือรือร้นเพราะว่า
ช่วงหลังกลัวว่าจะไม่ไม่ลงเลือกตั้งหรือว่า
พอพอหลังจากครับ
ลงแล้วกลัวจะไม่ได้ป่ะ
พอหลังจากหนึ่งปีผ่านไปแล้วไม่ได้รับเข้ามาไม่ไม่รับหน้าที่เข้ามาใหม่ก็ก็ก็เฉยเพิกเฉยไปเลยอะไรเงี้ย
ก็นึกคิดเอาเองคิดเอาเอง
ครับ
ครับ
ก็เลยต้องต้องทวงต้องตามต้องถามกันกันกันพอสมควร
เพราะกฎหมาย ออกมาแล้วกำหนดไว้แล้วมีความผูกพันว่าคุณจะยื่นตอนไหนเวลาไหนอย่างไรไว้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ให้ความใส่ใจนิดนึงครับเรื่องนี้สำคัญสำคัญมากครับผม
ครับก็ในช่วงสุดท้ายครับท่านผอ.ครับหลังจากที่เรามีนโยบายของรัฐบาลในยุคปฏิรูป
ครับ
ช่วงนี้ถือว่าปฏิรูปประเทศก็ว่าได้การทำงานของปปชปปจมีความคล่องตัวมากน้อยแค่ไหนในส่วนของการสรุปผลที่ทั้งการเมืองบ้างทั้งฝ่ายต่างๆมองปปชว่าทำไมคดีบางคดีนี่มันหมดอายุความเหมือนกับกระทรวงยุติธรรมนี่ทางเจ้ากระทรวงบอกว่าอยู่ยังไงกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
ครับ
ดี เอส ไอ เนี่ย ปล่อยให้สำนวนมันค้างค้าง ทำงานในช่วงนี้มีความคล่องตัวหรือมีความสะดวกมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ครับ
ครับ การการทำงานมีความคล่องตัวครับแต่ว่าในเรื่องของอายุความเนี่ยต้องต้องยอมรับตรงนี้ว่า ทั้งทั้งส่วนกลางเองและทั้งทั้งในจังหวัดเองก็ก็มีปัญหาเพราะว่า บางเรื่องบางคดีเนี่ย ประประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า กว่าที่จะเราได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเวลามันล่วงเลยเนิ่นช้ามาเป็นระยะหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ประการที่สองก็คือว่าในการดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงบางเรื่องบางประเด็นบางบางพื้นที่เนี่ย จะต้องดำเนินการแสวงหาข้อมูลหลักฐานซึ่งซึ่งมีมากพยานบุคคลมีมีเยอะตรงนั้นต้องใช้เวลาล่วงเลย
ครับ
ไปไปพอสมควรซึ่งต้องยอมรับว่าบางบางประเด็นบางคดีก็อาจจะ
ครับ
ล่วงพ้นอายุความไปบ้าง
ครับก็ต้องเข้าใจในส่วนของกำลังพลเข้าใจในส่วนของการทำงานแต่ว่ามาในช่วงนี้ดีขึ้น
นะครับผม ครับผม ครับ ครับ
ครับก็ ขอขอบคุณท่านผอ.จิรชีพโชติสกุลนะครับที่ให้เกียรติกับสตท
ครับผม
Nakhonsithammarat ในช่วงรายการลานนครคิดว่าโอกาสหน้านะครับมีอะไรดีๆท่านก็
ครับผมยินดีครับยินดีครับครับผม
เสนอมาเข้ามาร่วมหรือว่าแจ้งผ่านรายการของสตท
ครับครับ
Nakhonsithammarat ตามวาระตามโอกาสวันนี้ลานนครหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ผมกับท่านผอ.จิรชีพโชติสกุลผอ.ปปช.ประจำจังหวัด
ครับ
Nakhonsithammarat ต้องลา ลานนครไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ